สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Boviga Lighting นะคะ วันนี้อยู่กับอายนะคะ เราอยู่กันที่ Showroom Boviga ค่ะ ตั้งอยู่ที่ซอยพุทธบูชา สามสิบเก้า แขวงบางมด เขตทุ่งครุ โดยสามารถเปิด Google Map และตามหมุดมาได้เลยค่ะ ใครที่มาโดยรถส่วนตัว ทางเราก็มีที่จอดด้านหน้าพร้อมบริการค่ะ ซึ่งหากใครสนใจนะคะ แนะนำให้แอดไลน์ แอท ไซน์ Boviga เพื่อนัดหมายก่อนค่ะ ทางเราจะเตรียมพร้อมบริการทุกท่านอย่างเต็มที่เลยนะคะ ในโชว์รูมของเรานะคะ มีสินค้าโคมไฟมากมาย ให้ทุกท่านได้สามารถเลือกใช้ได้ในหลายประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม พื้นที่อันตรายในโรงงานเคมี โกดังเก็บสินค้า โรงยิม สนามกีฬากลางแจ้ง ไฟถนน หรือแม้กระทั่งไฟสำหรับปลูกต้นไม้ทางเราก็มีค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ตามไอไปดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวไอจะพาไปดูนะคะว่าในโชว์รูมของเรามีอะไรบ้างค่ะ สินค้าตัวแรกนะคะ ที่อาจจะพาทุกท่านมาดูนะคะ จะอยู่ในกลุ่มของตัวโคมไฟ High Bay แอล อี ดี ค่ะ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ใช้งานค่อนข้างสูง เช่น โรงงานอุตสาหกรรม โกดัง คลังสินค้า ซึ่งเรามีให้เลือกหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ เพื่อตอบโจทย์กับทุกความต้องการของลูกค้าค่ะโคมไฟรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่นซีรีส์แปดค่ะ วัสดุทำมาจากอลูมิเนียม ถูกออกแบบมาให้สามารถระบายความร้อนได้ดี เหมาะกับสภาพอากาศในประเทศไทยค่ะต่อไปนะคะจะเป็นไฮเวย์รุ่น สิบสอง เอ โคมไฟอัจฉริยะหรือ Smart Lighting ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับ Motion Sensor ช่วยตรวจจับความเคลื่อนไหวค่ะ คือเมื่อเราเดินเข้าไปในบริเวณของโคมไฟนะคะ เจ้า Motion Sensor เนี่ยก็จะตรวจจับแล้วก็ช่วยเปิดโคมไฟ เมื่อเราออกนอกบริเวณนะคะ โคมไฟก็จะดับเองค่ะ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะจะช่วยทั้งประหยัดพลังงานแล้วก็ประหยัดค่าไฟได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือโคมไฟสปอตไลท์หรือ floodlight ค่ะโคมไฟ floodlight สำหรับให้แสงสว่างในพื้นที่กว้างๆ เช่น สนามกีฬา ลานจอดรถ สนามหญ้า หรือใช้สำหรับส่องสว่างโฟกัสในบางจุด เช่น ตึกหรือสถาปัตยกรรมต่างๆ ค่ะ อย่างโคมนี้นะคะ ซีรีส์สิบ สามารถเลือกมุมมองของแสงได้อย่างหลากหลายตามความเหมาะสมของพื้นที่ใช้งาน ซึ่งให้แสงที่สบายตา สามารถลดเงาบนพื้นได้อีกด้วยค่ะ ไอแอบบอกไว้เลยนะคะว่าฟังก์ชันและเอกลักษณ์หลากหลายขนาดนี้ต้องรีบทักเข้ามาแล้วนะคะ ส่วนโคมนี้นะคะจะเป็นโคมที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมอันตรายหรือโคมไฟกันระเบิดค่ะ จะใช้ในโรงงานประเภทอุตสาหกรรมเคมี ปิโตรเลียม โรงกลั่นน้ำมัน หรือพื้นที่ที่ก่อให้เกิดการระเบิดโดยง่ายนะคะ ซึ่งโคมนี้นะคะถือว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะเขาจะช่วยป้องกันการระเบิดจากการ spark ภายในโคมนะคะ ไม่ให้ออกมาทำปฏิกิริยากับภายนอก หรือเป็นชนวนของการระเบิดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะที่ทุกคนเห็นนะคะ เหมือนยกเสาไฟเข้าไว้ในโชว์รูมแบบนี้นะคะ ก็คือโคมไฟถนนหรือไฟ street light ค่ะ เพราะความปลอดภัยในเวลากลางคืนเป็นสิ่งที่เราคำนึงค่ะ ซึ่งทางเรานะคะมีทั้งระบบไฟฟ้าปกติ แล้วก็ระบบโซลาร์เซลล์เพื่อช่วยในการประหยัดพลังงานค่ะ สำหรับพื้นที่ถนนที่ต้องการความสวยงามนะคะ ทางเราก็แนะนำเป็นรุ่น Post Top Series แปด ค่ะ สามารถใช้งานในพื้นที่สวนสาธารณะพื้นที่ถนนในหมู่บ้านได้ค่ะ และโคมไฟถนนของทางไอนะคะ ก็ยังมีอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งอย่างค่ะ นั่นก็คือ Daylight Sensor นะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นอุปกรณ์ตรวจจับแสงสว่างธรรมชาตินะคะ หากพื้นที่ที่ใช้งานมีความมืด ตัวนี้ก็จะทำงานสั่งให้โคมไฟติดขึ้นเองโดยอัตโนมัติทันทีค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่เรามีไว้ในโชว์รูมของเรานะคะ นั่นก็คือกลุ่มสินค้า ยู วี ซี ยับยั้งเชื้อโรคค่ะ ในปัจจุบันนะคะ เราต้องเจอกับเชื้อโรคมากมายนะคะ ยู วี ซี ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ จากที่บอกไปนะคะ ยังไม่ใช่สินค้าทั้งหมดที่เรามีค่ะ เรายังมีเป็นโคมไฟ downlight track light backlight แล้วก็ panel นะคะ ที่สามารถใช้งานในพื้นที่ออฟฟิศ โรงแรม บ้านพักอาศัย ที่เน้นความสบายตา สร้างความผ่อนคลายและบรรยากาศในพื้นที่ค่ะ ซึ่งหากใครต้องการดูสินค้าเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท boviga store ดอท คอม ค่ะ หรือหากใครต้องการปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับการเลือกใช้โคมไฟให้เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ สามารถแอดไลน์ แอส ไอ Boviga เข้ามาเพื่อพูดคุยกันได้นะคะ อีกทั้งทางเรายังมีบริการจำลองแสงเพื่อให้ลูกค้าเห็นภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ยังไงก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ วันนี้ไอขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ